ในเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากการเผาไหม้ที่เป็นควันออกมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือมาจากท่อไอเสียรถยนต์ด้วยนะคะ ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีก็มีการตั้งจุดตรวจควันดำรถที่เป็นรถผ่านไปผ่านมาบนถนนนะคะ เนื่องจากค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานค่ะ นายพงศิษฐ์เนื่องจำนงรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยนางมาลณีจินดารัตน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปลงพื้นที่นะคะในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการควบคุมฝุ่นละอองในเขตเมืองด้วยการตรวจสภาพรถและตรวจวัดปริมาณควันดำในยานพาหนะทุกชนิดโดยเฉพาะรถยนต์และรถบรรทุกทุกประเภทนะคะบริเวณริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสาม หน้าสถานีตำรวจประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีการเรียกตรวจรถบรรทุกทุกประเภทเลยค่ะ รวมถึงรถเก๋งรถโดยสารนะคะ เรียกตรวจไปเนี่ยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ราย พบผู้กระทำความผิด สิบหก รายค่ะ ก็มีการเปรียบเทียบปรับกันไปนะคะ ส่วนจำนวน สิบเอ็ด รายและมีการ ออกหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาอีก ห้า ราย มีการเรียกตรวจรถยนต์กระบะดีเซล สามสิบสอง ราย พบว่ามีรถยนต์กระทำความผิด หนึ่ง รายนะคะ ก็มีการออกคำสั่งห้ามใช้รถชั่วคราว หนึ่ง รายค่ะ
ทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ดำเนินการบูรณาการ ทุกภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการตรวจดูนะครับ ทั้งรถทุกประเภท นะครับเน้นในรถขนส่งนะครับรถทางการขนส่งเพื่อดูสภาพรถว่ามีการปรับแต่งนะครับรถมีควันดำหรือไม่นะครับรถมีการ ตกแต่งสภาพนะครับ ที่จะเป็นพยันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นด้วยหรือไม่นะครับวันนี้ก็เป็นการป้องปรามแล้วก็จับกุมการกระทำความผิดด้วยนะครับถ้าความผิด เล็กน้อยเราก็จะ ตรวจแนะนำนะครับถ้าพบความผิดนะครับที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพรถก็ดีนะครับหรือมีควันดำเกินเปอร์เซ็นต์ที่กฎหมายกำหนดคือเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะสั่งห้ามใช้รถ นะครับจนกว่าเขาจะไปดำเนินการแก้ไขครับ